ค่ะทุกคนคะมาเก็บแตงโมเด้อค่ะ ก็มีลูกค้ามาซื้อถึงสวนเลยค่ะ นี่ทดสอบความสุก ป๊าด สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตังค์คนรักเกษตรเด้อค่ะ คลิปนี้สตังค์กสิพาทุกคนมาเก็บแตงโมที่สวนนำกันค่ะ หลังจากที่ครบมื้อแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้กะสิมาเก็บให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ คนเก็บก็เป็นลุงเด้อค่ะ ตรงที่ลุงเก็บอยู่บันนี้เด้อค่ะก็เป็นแตงโมเนื้อแดงนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ แตงโมแดงค่ะ เบิ่งค่ะ ขึ้นแปลงแล้วเด้อค่ะ ตัวนี้กะ มือเพิ่นตายแล้วเด้อค่ะก็สิเก็บออกค่ะ
ไปถูเบิ่งว่ะ
โอ้ <laughs> นี่ทดสอบความสุก ป๊าด แดงจึ่งขึ่งค่ะทุกคน
เก็บเต็มสอบแล้วก็สิแบกขึ้นรถเด้อค่ะ ต่อไปก็สิตัดไป
ที่พ่อเก็บเด้อค่ะก็เป็นแตงโมเนื้อเหลืองค่ะ ก็สิแยกกันเก็บเด้อค่ะ พ่อเก็บแตงโมเหลืองค่ะ ลุงก็เก็บแตงโมเนื้อแดงค่ะ นี่อีเบิ่งไว้ค่ะ หน่วยนี่ นี่ค่ะ มาเบิ่งหน่วยนี่ค่ะ ทุกคน สตังค์กะเด็ดออกมาค่ะ นี่ แปลงก็ขึ้นแล้วเด้อค่ะ นี่ อีเบิ่งค่ะ หน่วยนี่ หน่วยใหญ่เลยค่ะ ทุกคน ย่างมาบนจุ่มนี่ก็พ้อคือกันค่ะ ป๊าดติโท หน่วยใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะ สิมาเทียบหน่วยให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่หน่วยเท่านี้ค่ะ นี่ อีเบิ่งไหมค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นแตงไทยเด้อค่ะ ที่เกิดในสวนแตงโมค่ะ ก็เป็นแตงไทยของรอบที่แล้วเด้อค่ะ ที่ปลูกไว้ค่ะ แล้วก็เอา แล้วก็รถไถเด้อค่ะ มาไถไว้ โตหน่วยเพิ่นเน่าค่ะ เม็ดเพิ่นก็ฝังอยู่ในดินเด้อค่ะ เพิ่นก็เกิดเองค่ะ นี่ค่ะ เกิดง่ายแฮงค่ะนี่ เกิดหลายหน่วยอยู่เด้อค่ะนี่ นั่งกินบักโมนะลุง
แวะเติมพลังเสร็จแล้วกะแบกบักโมต่อเด้อค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนคะ มาเก็บแตงโมเด้อค่ะ ก็มีลูกค้ามาซื้อถึงสวนเลยค่ะ นี่ลุงหยองกำลังแพ็คออเดอร์ให้เด้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้เก็บแตงโมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิเอาแตงโมไปขายกันค่ะ ค่ะ หลังจากเก็บแตงโมแล้วเด้อค่ะก็สิเอามาลงแผงขายแบบนี้เลยค่ะก็สิมีทั้งหน่วยสีแดงสีเหลืองเลยเด้อค่ะ ที่เก็บมาขายในมื้อนี้ค่ะก็สิมีทั้งโตใส่ถุงแล้วก็วางขัดเป็นหน่วยทั้งแผงเด้อค่ะพิกัดเด้อค่ะก็สิอยู่บ่อนทางไปบ้านบัวโคกค่ะ ถ้าหากว่าไผขี่มาฮอดทางบ้านหนองคูเด้อค่ะกะเลี้ยวตรงสี่แยกเด้อค่ะ มาทางทิศตะวันออกค่ะ เลยมาประมาณ500เมตรค่ะก็สิฮอดแผงขายแตงโมแล้วค่ะ หน่วยบ่อนนี้เด้อค่ะก็สิเป็นหน่วยใหญ่แน่เด้อค่ะก็สิขายลูกละ50บาทค่ะฝั่งนี้เด้อค่ะก็สิเล็กลงมาค่ะก็สิขายหน่วยละ35 3หน่วย100ค่ะฝั่งนี้ก็หน่วยละ20 3หน่วย50เด้อค่ะทางหลังนี่ก็สิขายเป็นหน่วยละ10บาทเด้อค่ะหน่วยน้อยๆเด้อค่ะ อันนี้ก็ถุงละ20บาทค่ะทางหน้าถุงละ100ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ถุงละ50บาทเด้อค่ะ โต้แผงก็สิอยู่ติดทางแบบนี้เลยเด้อค่ะก็สิอยู่ตรงข้ามกับนี่ค่ะบ่อนขายก้อนฟางเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นก้อนฟางของพอเด้อค่ะก็สิเขียนติดป้ายขายแล้วก็มีเบอร์โทรนำเด้อค่ะ อยู่ตรงข้ามกับแผงแตงโมเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกค้าก็ได้เข้ามาซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสตังค์ก็ต้องขอตัวไปขายแตงโมก่อนนะคะ ถ้าหากว่าผู้ใดสนใจเด้อค่ะ อยากมาอุดหนุนสตังค์ก็สามารถแวะมาได้เด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย